จะได้เลิกยกอีกแล้วครับอ๋อเข้าอีกไหมเข้าอีกไหม โอ้โห โอ้โห พี่น้องเต็มเลยครับเต็มเต็มเต็ม เออ เออ ครับได้รับเกียรติจาก ตาตาเว้ย ตานุ่ย ตานุ่ย นะครับผมเป็นผู้เปิดงานให้ <laughs> หลังจากทำบังเกอร์เสร็จ โอ้ย จู ครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับโอ้ยน้ำลงเร็วมากครับผมดูครับหายจมไปแล้ว นะครับที่ฝาย น้ำล้นนะครับ ลำน้ำชีฝายหลวงปู่หงพี่น้อง ทุ่งมนปราสาทสุรินทร์ เอาดูครับบรรยากาศเด้อครับช่วงเช้าเนี่ยมาถึงจอดรถปุ๊บก็ น้ำไปไกลเลยครับ เมื่อวานมายังเข้ารถเข้าไม่ได้นะครับน้ำท่วมตรงนี้หมด นี่ครับเริ่มเตรียมการอีกแล้วครับ <laughs> เริ่มเตรียมการทำบังเกอร์ดักปลา โอ้ยพี่น้องบรรยากาศลมหนาวครับเย็นเยือกมาแล้วก่อไฟผิงไฟ เอารถเข้ามาอีกแล้วครับเช้าๆรถก็เริ่มมาอีกแล้ว นี่แหละครับเตรียมทำบังเกอร์แล้วครับผม คนตกปลาก็มีครับ อ้าว บรรยากาศครับบรรยากาศช่วงเช้าๆนี่ครับน่าจะเป็น โยหรือเปล่าเอาโยมาหรือเปล่า เดินเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆที่นี่ นะทำบังเกอร์ทำบังเกอร์ ยกยอโห ผูกเปนอนรอแล้วครับ เช้านี้เช้านี้หนุ่มใบหนุ่มใบจะพาไปทำอะไรอ๋อเฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่ามีจวดเลย อ๋อมองมองใช่ไหมม่วงอ๋อเขาใส่มองเขาใส่มองอ๋อ อ๋อเดี๋ยวไปดูมองไปดูมอง ผมเก่งภาษาอยู่แล้วครับผมเก่งภาษาอยู่แล้วเขาบอก <laughs> มองมองมองเน้อไปมอง <laughs> จักไปทางไหนหรอกเดี๋ยวเดินไปดูดิ โอ้น้ำทางขนาดนี้เหรอ จ้า เออเออเอาเอาเอา <laughs> อ่ะพี่น้อง ลงเร็วมากครับดูครับความเสียหาย เกือบขาดไปหมดแล้วครับโอ้ยเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแอ่งจู ลงเร็วครับลงเร็วแบบทั่วภาพเลยครับ ยังไม่มีน้ำมาจากข้างบนเลยลงเร็วหน่อยเอาดูสิ ตะข่ายเขียวเขา มัดหรือยังหรือยังไงอ่ะ เจ้าตัวน่าจะยังไม่มามัดหางมัดตูดหรอกมั้งพี่น้อง นี่ครับ ยกเต็นท์หนีน้ำท่วมครับผม <laughs> โอ้ ท่วมตรงนี้หมดเลยครับ ตรงนี้น่าจะยัง ยังไม่ได้มัดหางพี่น้องน่าจะปล่อยไปก่อนครับ เพราะน้ำมันเยอะเมื่อกี้ เอาไปดูสิเขาได้อะไรเขาทำอะไรกัน โอ้ จะพาไปถึงไหนอีกโอ้ดู <laughs> เมื่อกี้ไหลราดตรงนี้หมดเลยครับพี่น้อง แต่น้ำลงเร็วมากครับ ใส่จะดักที่ดีๆมั้งเนี่ยตกหลุมอีก ฮ่าฮ่าฮ่า ตกลงกินเนื้อมาเถอะเว้ยนี่ กิดะเว้ย
ม่วง
อ๋อม่วงม่วงม่วง โอ้พี่น้องลงเร็วมากครับผม เออ
ในรอยแค่นี้เลย
โอ้อยู่ตรงนี้โอ้โหนู่นครับ อ้าวนี่บอกบังแร
น่าจะเข้า
ถ้าวานแหตรงนี้น่าจะได้นะ เอาแหมาเอาแหมา
ไอ้ไอ้ ไอ้ที่เราอยู่ข้างจะบอกพี่เต้า
เอาอยู่ทางอยู่ทางเอาเร็ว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  โอ้นี่นี่นี่ นี่
ไอ้รวด
โอ้ เอาละพี่น้องบรรยากาศครับ นี่นี่นี่ ปลาน้อยปลาน้อยปลาน้อย นี่ครับมันเป็นถนนตรงนี้ไปหมู่บ้านฟากนี้ครับฝั่งบุรีรัมย์ น้ำไหลท่วมเอาเอาเขาพาเราไปแล้วครับผม เอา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  ไปตรงไหนจังไหนเออ
ห้องก็จะดีเลย
เดี๋ยวนี้ลงนะต้องลง เอาเอา บอกปลาน่าจะขึ้นใต้น้ำมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คิดว่านะ เอาละครับนี่แหละครับโอ้บอกน้ำระดับเอว เอา เอวเอาเอาเอาดูดูครับเอว เอวเอว
พี่โนเอง
เอาเดี๋ยวรอดู เราดูตรงนี้ก่อนมันเข้าไหม โอ้นูเอวได้นะสะดื้อเนาะ
ดีโน
อ๋อ ไหนปลา
งานใช้ไม่เจือบ
ใช่เขาขโมยไปหมดแล้วบ่
<laughs>
<laughs> ดูโอ้งานไงนั่นไงตัวแรกมาแล้ว ติดปลายเลยครับติดปลายติดปลายมอง
น่า
ตัวสองตัวแล้วมั้งนะ
จะเก็บเก็บขนมนู่น นู่นนี่ก็จะ
โอ้ดูครับเอาแล้วครับ
โอ้
สามตัวแล้วครับผม
โอ้ โอ้
สี่ตัวแล้วครับผมอ้าวอ้าว
โอ้เก็บลองนู่
นี่ รู้มือไหม ติดทั้งปลาทั้งไม้ทั้งวันอะไรก็ว่าเอาติด
โอ้ซูนตอน
ติดอยู่จุกเดียวครับกระจุกเดียว ใส่โลดไปตามช่องนี้เลยนะพี่น้องช่องว่างๆนะ โอ้กลางมองในป่าอเมซอน
โอ้
อีฮู้ฮู้ปลาตัวเดิม ฮู้ไว้ก่อนครับผมฮู้ฮู้ฮู้นู่นติดไม้ครับผมนู่นติดอยู่มุมเดียว
โอ้
อ้าวอ้าว เป็นจังได้เป็นจังได้กลางกลาง
ได้ได้รถตามดบเลย
เอาให้เขายกไปพี่น้องรอดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขากลับมาออกมา ลงตามไม่ได้ครับ น้ำลึก มาแล้วครับมาแล้วครับแห่มาแล้วครับผม เดี๋ยวได้รู้กันครับได้รู้กันอะไรเป็นอะไร <laughs> อะไรเป็นอะไรเดี๋ยวจะลองดูตรงนี้แหละครับ คนยกมองก็ยกไปเดี๋ยวจะได้ลุ้นกัน นะ เขาเป็นคนชอบลองครับผมไม่สนใจหรอกว่าจะอะไรขอให้จะมีปลาครับผมลองไว้ก่อน เอาหน้าเอาหน้า เฮ้ย ไร <laughs> มีไหม มีไหม น้ำลงเร็วอย่างนี้ปลาจะมารอไหมพี่น้อง อย่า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 ติดแค่ครับรากไม้แค่ อ้ว พระราก งู
โอ
งูป้ลาไปไหนหมด
มันไม่ไตรอยู่
<laughs> ปลายังไม่มายังไม่มาเริ่มขึ้นไปหมดแล้วเอ้า รอดูมอง อ้าวพี่น้องขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วเห็นแวบๆแล้วเหมือนจะ เหมือนจะโดนปลาเยอะอยู่นะ นู่นครับนู่นครับ เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน มาแล้วมาแล้วอะไรอะไรอะไร <laughs> ฮ่าฮ่า เออเออเออ
Tidak musuh.
มงซุน เออได้กี่ตัวเอ้าปลาอะไรบ้างเหมือนจะมีปลาใบไม้ มาพี่น้อง มา
Kalau tidak musuh.
มงโอย
เส้นหนึ่ง
อ๋อ
มองมูเส้นหนึ่ง
นี่ไงปลา เอาเอาเอออย่างนี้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 
เราแต่ทำเตะบังเตะ
อ๋อ อ๋อปักปักปักไม้ทำบังเกอร์ปลานเหข้างล่างไอ้ยาผมเก่งภาษาอยู่แล้ว อ๋อ เบิ้งเบิ้งปลาพี่น้องดี เอา มีปลากดปลาขาวพอได้พอได้ เฮ้ย บรรยากาศ เยอะเยอะเยอะของเก๊กหน่อย โอเคโอเคเดี๋ยวไปดูเขายกยอดูทางนู้นต่อไปด้วย เอาบรรยากาศบ้านเรา อยู่หากินยามเช้าทำลง อ๋อ น้ำไหลหลายจุดอยู่พี่น้อง หนุ่มใบเขาบอกยังหวานไม่ได้ครับตรงนี้ ยังหมุนแรงอยู่มันลึกด้วย ประมาณเย็น ประมาณช่วงเย็นครับช่วงเย็นน่าจะลงเร็วได้หวานแหได้พี่น้อง มีอยู่หลายจุดนะที่ไหลเออ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศเดี๋ยวน้ำลงมาตกปลากันได้ครับนี่ถ้านี่ปลาอยู่ในป่าครับอยู่ในป่ากัน น่าจะวันหนึ่งอ่ะ นี่เขาชี้จุดตรงเนี้ย น่าจะยกยอหรืออะไรโอเค โอเคนี่ครับ อ้าวอ้าวซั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 วโอเค อ๋อ น่าจะหวานแหหรือยกยอนี่แหละเอ้า พี่น้องหาอยู่หากินนะ นี่แหละครับเขาก็หาปลาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ขายอยู่นี่นะครับ นะ เราก็ไม่ได้อันนี้อะไรก็ อยู่อย่างนี้แหละครับ เอาเดินกลับมาดูเขายกยอหน่อยสิพี่น้องเข้าไม้เข้าไม้ นิดหน่อยนิดหน่อย ปลาจูแก้ว เอาเราจะลองตรงนี้อีกแล้ว <laughs> มีลุ้นไหมมีลุ้นไหม มีสักตัวไหมเนาะ <laughs> โอ้ย แหเป็นมันวันนี้แหเป็นมันแล้ว น้ำเพิ่งลงพี่น้องลงยังไม่ถึงระดับก็ กำลังเตรียมมาเรื่อยๆน่าจะช่วงเย็นเช้าพรุ่งนี้เนี่ยปลา น่าจะโอเคกันอีกแล้ว ต้องมาจวดทางนี้สินะ โอ้มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมต้องสามีตัวอ้วนๆเลยครับ เด็กว่ามาถึงแล้ว เดินทางมาถึงแล้ว เออเอา เดินทางมาถึงแล้วเด้อมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว ทั้งปลาทั้งคนนะครับมาฮอดแล้ว
ปลาทั้งค
ดูพี่น้อง
น
ดูครับนี่ ตื่นมาผิงไฟครับโอ้ย เฮ้ยโอ้ยอย่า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 โอ้ตื่นก็โอ้ไปแล้วครับโอ้นี่ไอแมงมุม จับปลาดูหน่อยแล้วสไปเดอร์แมน เอ้า ปลาเริ่มมาแล้วพี่น้อง บรรยากาศตัวนู้น คนเริ่มเข้าไปในป่าแล้ว เอ้า ตื่นมาดูน้ำมาดูอะไรมาดูแนวหาปลากัน
อ๋อในแมงมุม มีใหญ่แน่นะ
เออมาเราบ่อย
ไปดูรอบไว้
โอ้
เราไม่เรา
เอาเดี๋ยวเข้าอีกเดี๋ยวเข้าอีกพี่น้อง นี่ครับ คุณชูนุพาผมไปเข้าป่าเข้าดง เป็นจังไดทางนี้เป็นจังได เอาพี่น้องน่าจะพอได้อยู่ครับไอ้ยา
มีแต่น้ำแข็งมีแต่น้ำแข็ง
มาแล้วครับ มีแต่น้ำแข็งเอาถ่ายปูถ่ายน้ำแข็งไว้ก่อนแล้วกัน เอา เริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มมาแล้ว เอาเอา เอากองเชียร์ก็เยอะเหลือเกินกองเชียร์ นี่ครับ เอาล่ะพี่น้อง ทำบังเกอร์ครับบังเกอร์ดูถูกเราทำบังเกอร์เด้อ <laughs> เอาหย่อนเข้าไปครับ อ้าวน้ำจะพัดเข้ามาติดให้ไหม แงวจรัว เออ <laughs> เออ นี่ครับทำบังเกอร์เดี๋ยวปลามันก็จะมารอแถวๆนี้แหละ ก็เอาจากเศษอันนี้แหละพี่น้อง เศษที่กั้นไว้เก่าๆตรงนี้นะครับตอนน้ำหลากเลย ก็เอาไปทำต่ออีกเอา ไปเรื่อยๆครับช่วงเย็นน่าจะเยอะ โอ้ตามาแล้วตาตาตาตื่นสายบ่
จำโมจะไปลำรางเลยเจ๊
โอ้ ตาเขาแย่งที่หมดแล้ว
แยกเรื่องโมตปีนิดนิดนิดอะไรนิด
นัดตาตีสี่ครับ
จะนิดเดียวนอกแน่
นัดตาตีสี่
โอ้
ตามามัวแต่หุงข้าวให้ยาย
แยกเนี่ยโมตปียิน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 
มัวแต่หุงข้าวไว้ให้ยาย
ยินยินยิน ยิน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 กลาได้มือบาดเจ็บยินนะ
เออ เออครับทางนู้นก็มาแล้วครับเนาะ ดูอะไรล่ะครับโยหรืออะไรล่ะทางนู้น เข้าครับปลากดกำลังเข้าแล้วดูทางนู้น อ๋อ เห็นอยู่รอบสองรอบแล้วถ่ายไม่ทันครับปลากดเข้าอยู่ มาพี่น้องมาดูตรงนี้กันสักหน่อยสิเอา จะได้เลิกยกอีกแล้วครับอ๋อเข้าอีกไหมเข้าอีกไหม โอ้โห โอ้โห พี่น้องเต็มเลยครับเต็มเต็มเต็ม เออเออ โอ้โห พี่น้องเยอะจริงๆรอบนี้ ดูดูครับเต็มกระบวยครับเออเต็มกระบวยครับโอ้ เอาเอา
เหลือเลย
อืมเอาสองแก้วเลยครับสองแก้ว โอ้ เราดีเยอะ โอ้ เยอะเกินเรานี่เออมาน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 ดูครับโอ้ ดูครับดูครับ โอ้ดูเลยอิงอิงเออเอาสองชั้นเลยครับผมพี่น้องดู นี่ครับ
โอ้ย
ติดแบบสองชั้นเอ้า ว้าวว้าวดีครับ
ก้อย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 
ได้
เครื่องเครื่องเครื่อง
ปลาปลากระโมเนาะ อร่อยนะอร่อยจริง อ่ะกวงกลางเมื่อกวงกลาง
ว้าว
เออ ไม่มีปนเลยครับไม่มีปนเลยล้วน
โอ้โห ล้วน
ล้วนๆครับสี่สิบอ่ะล้วนๆ เออ
ๆเอามือหนามาให้ลูก
ไอ้นู้นเขาเซลซ่าเขาวิ่งอะไรเจอปงเจอปลากันหรือเปล่าดู
ต้องนะ ตึกปริยมัน
ตาตาครับตาไปหาอุปกรณ์แล้วพี่น้อง ตาไปหาเถาวงเถาวันมาแล้ว
เออมันเดิมนี่นะทุกคนก็กัดนี่นะได้ไหม
เดี๋ยวมาช่วยมัด ช่วยมัดทำบังเกอร์แล้วครับ
กัด
นี่ครับทีมนี้มาเกือบครบทีมแล้ว ยังเข้าอยู่พี่น้องนู่น เมื่อกี้ยกแป๊บเดียวเองเอาเข้าอีกแล้ว มา อ่านี่วางเพิ่งวางสักครู่ครับก็ได้อยู่ ทีนี้ทำบังเกอร์ก่อนทำบังเกอร์ก่อนครับ ตามมาก็ช่วยกันทำแล้วเอา เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับมา เอาเข้าอยู่ครับแต่ไม่เยอะ เก็บเรื่อยๆครับเก็บเรื่อยๆ ไม่เยอะเหมือนรอบเมื่อกี้ครับ โอ้โห ตาทุ่มเทมากครับตาทุ่มเทมากครับ <laughs> ตาสู้อ่ะเอ้ตาไหนบอยมาแต่ตีสี่ <laughs> เออดีแล้วเดี๋ยวตามสืบไปได้หวานกัน โอ้ยก็ไปยกฝั่งนู้นปลาเข้าเต็มอีกแล้วพี่น้อง เออ ต้องวางไว้นานๆหน่อยครับ วางไว้นานๆมาแล้วก็เต็มกระบวยแล้วครับเอ้ยกระบวยน้อย ดูครับ นี่ครับเกือบเต็ม นี่ครึ่งหนึ่งครับ ยอน้อยกระบวยน้อยเดี๋ยวรุ่นอันนี้อีกพี่น้องวางนานแล้วนี่ อ้าวพี่น้องดูอีกสักรอบพี่ครับตรงนี้ เข้าไหมโอ้โหมีมือแปะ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 ไอ้ยา ยังไม่เข้าเท่าไหร่ครับ
รอไปเลย
แต่มันตื่น เอาละครับพี่น้องทำบังเกอร์เสร็จแล้วเอาให้เกียรติผู้อาวุโสครับ เป็นคนเปิดงานให้ <laughs> น้ำลงรอบนี้นะครับได้รับเกียรติจาก ตาตาเว้ย
หน่วย
ตานุ่ย นะครับผมเป็นผู้เปิดงานให้ <laughs> หลังจากทำบังเกอร์เสร็จ โอ้ย จูด เอา ได้เรื่องแล้วครับ นับว่าเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่คุณตาได้มาเปิดงานให้นะครับผม <laughs> ตา เอา
บีเวอร์บีเวอร์หน่วย
งาน งานงานนี้จะเป็นยังไงครับ เอาเอาละครับสองตัวสายยา เอา
ได้พอสมควร
ได้พอประมาณ จริงๆเขาจะให้ตาเปิดเพราะว่าถ้ามันมีไม้ตาจะได้โดนคนแรก
ตาจะได้โดนคนเดียว
เออทำทำความสะอาดให้เออดีไม่มีไม้นะครับ เอา นี่พี่น้องเดี๋ยวนี้เก็บปลาหมอ
กดกระจะ
ปลาหมอปลาช่อน
ยี่นะดักตู้ยี่นะโอ้มองล็อกกระนี่
โอ้ละละมวมละมวม
มล็อกกูดักตู้ล็อก
พอดีปักเบ็ดเลยพี่น้องใส่งี้น่ะ
ผมยั่วมาผมยั่ว
โอ้
ด้วย
เอา ตาเปิดงานให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องทีนี้ก็รอครับ รอเวลาคิดว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยขึ้นพี่น้องน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันเรื่อยๆครับ ช่วงเช้าก็เอามาฝากกันประมาณนี้พี่น้องหาอยู่หากินเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมทำทำเลหาปลากันดักปลากัน อ่ะรอติดตามมาเด้อพี่น้อง ทิ้งท้ายครับทิ้งท้ายครับทิ้งท้ายครับมาไหมมาไหม
เงียบเงียบ เงียบ หน่อย
ทิ้งท้ายเด้อนี่
น้อย
เดี๋ยวรอติดตามเนาะเรื่อง เริ่มใหญ่แล้วครับเริ่มอ้วนนะครับ
มาอ้วน